สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกน้ำบุษกรกิตินันทปัญญานะคะ ในรายการ Room Bakery รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้น มาทำเมนูขนมหวานที่เรียกได้ว่าง่ายแสนง่ายสามารถทำเองได้ที่บ้าน พูดถึงวัตถุดิบแล้วก็หาง่ายมากเลยค่ะ ตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยมีแน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมบรรยากาศรายการของเราถึงเหมือนกับการจัดงานปาร์ตี้เลย ก็เพราะว่าวันนี้ค่ะ เมนูขนมที่เราจะมาทำกันเนี่ยใช้กินเลี้ยงในงานปาร์ตี้ยังไงล่ะคะ แต่เอ๊ะใครจะมาเป็นคนทำนะ ที่แน่ๆไม่ใช่ลูกน้ำอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ รายการของเราได้เชิญกูรูที่เป็นกูรูเรื่องอาหารค่ะ เรื่องขนมหวานเนี่ยรับรองเลยว่าไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนเลยแหมพูดมาสักขนาดนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นใคร แล้วก็เมนูขนมหวานที่จะมาทำในวันนี้เนี่ยคือเมนูอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้ค่ะ ต้องรอติดตามในช่วงหน้านะคะ กลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการ Room Bakery นะคะ อย่างที่ลูกน้ำสัญญากับคุณผู้ชมไว้ในช่วงที่แล้วว่า วันนี้เราจะมาทำขนมที่ใช้รับประทานในช่วงงานปาร์ตี้กัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเชฟมนค่ะ คุณจันกมลนะคะ เรืองวันนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ วันนี้ค่ะขออนุญาตเรียกว่าเชฟมนละกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เชฟมนจะมาสอนลูกน้ำแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยทำเมนูอะไรคะ
วันนี้จะมาทำช็อกบอลข้าวโอ๊ตค่ะ
ช็อกบอลข้าวโอ๊ต
ค่ะ
สงสัยนิดนึงปกติเนี่ยลูกน้ำเคยรับประทานแต่ช็อกบอลธรรมดาที่มีหน้าท็อปปิ้งเป็นช็อกโกแลตหรือว่าเป็นน้ำตาล
ค่ะ
แล้วช็อกบอลข้าวโอ๊ตเนี่ยมีความแตกต่างยังไงคะเชฟมน
ก็ช็อกบอลที่ขายทั่วไปเนี่ยส่วนมากจะทำจากเนื้อเค้ก
ค่ะ
ค่ะแต่อันนี้วันนี้เราทำจากข้าวโอ๊ต
ค่ะ ทำจากข้าวโอ๊ตซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นช็อกบอลธัญพืช
แทนเค้ก ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมที่รักสุขภาพเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นเมนูรักสุขภาพด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาแนะนำส่วนผสมกันก่อนดีกว่านะคะส่วนผสมเรามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็มีข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตนะคะนี่ เป็นพระเอกของเราเลยในวันนี้
แล้วก็เนยค่ะ
อย่างต่อมาคืออะไรคะ
เนย
เนยค่ะ แล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาลนะคะ
แล้วก็ นมสด
นมสดค่ะ
แล้วก็ผงโกโก้
ผงโกโก้
แล้วก็วานิลา
วานิลา อันนี้ใช้แต่งกลิ่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในเรื่องของปริมาณเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกในขั้นตอนของการทำนะคะว่าใช้ปริมาณอะไรเท่าไหร่กันบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องส่วนผสมไปเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะ เชฟมนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เริ่มแรกทำอะไรก่อนดีคะ
ก็ตีเนยนะคะ
ตีเนยนะคะเนยของเราใช้
ค่ะ
50 กรัมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่ลงไปในถ้วยตีเลย
ใส่เนยลงไป ค่ะ
อันนี้ต้องเป็นเนยอะไรคะ
เนยสดค่ะ
เนยสดธรรมดาใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะ
หลังจากนั้นใส่อะไรต่อคะ ข้าวโอ๊ตของเราใช้150กรัม
ค่ะ
ก็เทลงไปทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้น
ไปก็น้ำตาล
น้ำตาลนะคะ น้ำตาลของเราใช้ทั้งหมด80กรัมนั่นเอง
ค่ะ นมสดค่ะ
นมสดค่ะอันนี้ใช้3ช้อนโต๊ะ
ค่ะ 3 ช้อนค่ะ
แล้วถ้าใช้เป็นนมโคนมจืดธรรมดาได้ไหมคะ
ได้หมดค่ะ
ได้หมดอ๋อแล้วแต่ความชอบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ผงโกโก
ผงโก้โก้ อันนี้มีวิธีการเลือกไหมคะว่าต้องเป็นยี่ห้ออะไรแบบไหน
ได้หมดทุกอย่างค่ะ
ได้หมดแล้วแต่ชอบใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ชอบผงโกโก้เราอาจจะใช้โอวัลตินก็ได้ค่ะ
ค่ะ ผงโกโก้อันนี้ใส่ไป4ช้อนโต๊ะ
ค่ะ แล้วก็วานิลา
วานิลา
1ช้อนชา
1ช้อนชานะคะ วานิลาก็จะช่วยเรื่องแต่งกลิ่นใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ช้อนชา เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ใส่
หลังจากนั้นทำอะไรต่อคะ
เราก็คลุกให้เข้ากันนะคะ
คลุกให้เข้ากัน
ค่ะ
ก็เริ่มเปิดเครื่องเลยค่ะ
เปิดเครื่องไป
ตอนนี้
ตอนนี้เราจะเห็นว่าเขาเป็นฝุ่นนะคะ
ส่วนผสม ใช่ค่ะเป็นฝุ่นเป็นละอองขึ้นมาเต็มเล่ย
ใช ค่ะ
ก็คือเป็นละอองจากตัวผงโกโก้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คราวนี้เราก็จะตีสักพักหนึ่ง นะคะ
เราจะสังเกตดูได้ยังไงคะว่าวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยใช้ได้แล้ว
มันจะมีความเหนียวนะคะแต่ตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราจะต้องใส่ช็อกโกแลต filling ด้วย
อ๋อ
ตัวที่ทำให้ทุกอย่างมันเกาะกันนะคะ
อ๋อก็คือเป็นช็อกโกแลตเหลวนั่นเอง
ค่ะใช่ค่ะ
เวลาการใส่คือต้องรอให้ทุกอย่างที่เราใส่ไปตอนแรกเนี่ยเข้ากันก่อนใช่ไหมคะถึงจะใส่ได้
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็หน้าตาเริ่มน่ารับประทานมากแล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ตอนนี้ก็
ตอนนี้ได้แล้ว
บีบช็อกโกแลต filling ลงไป
อันนี้มีปริมาณไหมคะว่าใส่ปริมาณเท่าไหร่
เล็กน้อยค่ะ
เล็กน้อยไม่ต้อง
ถ้าเยอะไปก็จะเหนียวแล้วก็เยิ้มอะค่ะ
เหนียวใช่ไหมคะ
ค่ะใช้ได้ค่ะ
ประมาณนี้พอไหมคะ
ค่ะ
ก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผสมต่อไป
หลังจากนั้นก็ ตีต่อนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะวัตถุดิบนะคะก็เริ่มเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สีสันของข้าวโอ๊ตค่ะจากตอนแรกนี่เป็นสีขาวตอนนี้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมคะเริ่มจะเป็นช็อกโกแลตเป็นเนื้อเดียวกันแล้วตอนนี้หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช้ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นทำอะไรต่อคะเชฟมน
ค่ะก็พอหลังจากนั้นเราก็ ปาด
ปาด
ลงมาเพื่อที่จะปั้นให้เป็นก้อนกลมนะคะ
ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเด็กๆหลายๆคนน่าจะชอบเพราะว่าเหมือนกับได้ลองปั้นลองจินตนาการด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าใครมีลูกนะคะก็
ค่ะ
ให้ลูกมาช่วยทำได้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเมนูง่ายๆวัตถุดิบก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ตอนนี้ก็ปาดให้เข้ากัน ตรงนี้นี่ได้ประมาณกี่ก้อนนะคะ
ก็แล้วแต่เราอะค่ะถ้าเราป้อน
แล้วแต่ว่าปั้นก้อนเล็กก้อนใหญ่
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าปั้นก้อนใหญ่ก็ จะได้น้อยนิดนึงถ้าเกิดปั้นพอดีคำสำหรับเด็กก็จะได้เยอะอะค่ะ
ก็จะได้เยอะ
ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะได้ประมาณนี้
ตรงนี้ เดี๋ยวยกให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
ค่ะ ถอดได้ค่ะ
ถอดได้ไหมคะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ค่ะ วัตถุดิบนะคะก็เริ่มนี่เข้ากันแล้ว นี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ กลิ่นเนี่ย หอมมากเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปดีกว่าค่ะเชฟ
ค่ะ
ต่อไป
ก็การปั้นก็
การปั้น
ถุงมือนิดนึง
ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ผู้นำชอบมาก
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องใส่ถุงมือกันก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะที่เราจะปั้นกันเดี๋ยวให้เชฟมนสอนเทคนิคการปั้นดีกว่าว่ามีเทคนิคยังไงที่จะปั้นให้ช็อกบอลของเราเนี่ยออกมาหน้าตาน่ารับประทานมั้งคะ
เราก็กะเอานะคะว่า
ค่ะ
เด็กประมาณอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีคำเขานะคะ
พอดีค่ะ
ค่ะ
แล้วเทคนิคจะปั้นยังไงให้ออกมาเป็นก้อนกลมสวยอะคะ
ก็ เนี่ยค่ะ ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะเป็นรูปรี
อ๋อถ้าเราใช้ตรงฝ่ามือเนี่ยจะเป็นรูปรี
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยค่ะมันจะเป็นรูปรีแต่ถ้าเราใช้ตัว เนี่ย หมุนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้ตัว ตรง
ช่วง
ช่วงมือนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง
ช่วงโค้งค่ะ ค่ะหมุน
ช่วงโค้งจะหมุน ก็จะกลมมากขึ้น
ค่ะเนี่ยค่ะ
สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะเชฟ
ค่ะพอได้อย่างนี้แล้วก็
ค่ะ
คลุกด้วย
คลุกกับ อันนี้เป็น
เม็ดมะม่วง
เม็ด มะม่วง
มะพร้าวเราจะคลุกด้วยไอซิ่งอะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่ที่เรามีในบ้านนะคะในครัวเรา
แล้วแต่เรา ค่ะ
เนี่ยค่ะพอได้อย่างนี้ปุ๊บ
แล้วก็เอามาใส่ ถ้วย นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ลูกน้ำทำให้ดู1ก้อนก่อนนะคะว่า ช็อกบอลของเราเนี่ยพอทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะหน้าตาน่ารับประทานมากเลยน่ารักมากนะคะแต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้เชฟมนปั้นให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้ก้อนที่2ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าปกติเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อช็อกบอลเนี่ยตามร้านหรือตามท้องตลาดจะเห็นว่าช็อกบอลก็จะเป็นสีช็อกโกแลตทั้งอันเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีแซมแซมข้าวโอ๊ตสีขาวด้วยนะคะ รวมถึงกลิ่นเนี่ยยังหอมมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ปั้นช็อกบอลข้าวโอ๊ตของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เห็นหน้าตาแค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการตกแต่งกันด้วย เดี๋ยวให้เชฟมนสอนลูกน้ำกับคุณผู้ชมตกแต่งช็อกบอลข้าวโอ๊ตดีกว่าค่ะ ว่าอุปกรณ์ในการตกแต่งมีอะไรบ้าง
ก็ นี่ค่ะ
อันนี้คือช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนูเทลล่าหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะใส่ถุงแล้วก็
ใส่ถุงคือให้บีบใช้ได้ง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ ใช้กรรไกรตัดปลาย
ใช้กรรไกรตัดปลาย
คือเด็กๆสามารถทำได้เลยนะคะ
ค่ะ ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
หลังจากนั้นทำยังไงต่อคะ
แล้วก็ บีบลงไป
บีบลงไป
นะคะเราจะหมุนตามสไตล์ของใครของมันนะคะ
ก็บีบเป็นกลมๆ ค่ะ
หรือจะเป็น อย่างนี้
เป็นยาวๆก็ได้
ค่ะได้หมด
ค่ะ
แล้วแต่ หรือจะเป็นตะข่ายรังนกก็ได้ค่ะ
ก็คือให้เด็กๆวาดกันได้เลยนะคะ
ค่ะใช่ใช่เหมือนศิลปะที่เขา
นอกจากช็อกโกแลตถ้าเราเป็นครีมสตรอเบอรี่ก็ได้
ได้หมดค่ะเราจะใส่ตัวตกแต่งที่เป็นน้ำตาล
เดี๋ยวเราลอง
เล็กๆก็ได้
มาโรยอันนี้สักหนึ่งอันดีกว่านะคะคุณผู้ชม
ค่ะ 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 ได้ค่ะ
อันนี้เป็น เกล็ดน้ำตาล
เกล็ดน้ำตาล
ว้าว สีสันสวยมากเลยค่ะ
หรือจะเป็นมัชเมลโล่ก็ได้ค่ะ
อันนึงเป็นมัสเมลโล่ ขออนุญาตใช้มือนะคะ สีเหลือง หลายๆสีเลย สีส้มสีขาว สีชมพู เดี๋ยวชูให้คุณผู้ชมดูดีกว่า อันนี้ค่ะ เป็นตกแต่งแบบเกล็ดน้ำตาล นี่เห็นไหมคะว่าสีสันน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็ อีกอันนึงเป็นแบบมัสเมลโล่ค่ะ อันนี้ก็น่ารักมาก นอกจากช็อกบอลที่เป็นข้าวโอ๊ตแล้ว อยากจะถามเชฟมนว่ามีเมนูขนมอะไรอีกไหมคะ ที่ทำง่ายๆ แล้วก็ใช้รับประทานในงานปาร์ตี้ได้เหมือนกัน
ค่ะก็จะมีไอติม
ไอติม
ไอติมทำจากสไปรท์
ทำจากน้ำอัดลมสไปซ์
ค่ะทำจากน้ำอัดลม
วิธีการทำของเรานี่บอกคร่าวๆได้ไหมคะว่าทำยังไงบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะ ก็มีแท่งทำไอศครีมไอติมนี้นะคะ
อันนี้เป็นบล็อกทำไอศกรีมแบบนี้
ค่ะ แล้วก็น้ำสไปซ์เราจะใช้น้ำอัดลมอะไรก็ได้
น้ำสไปซ์หรือว่าน้ำอัดลมนะคะตามที่ชอบเลย
ค่ะแต่ ค่ะแล้วก็มี เยลลี่แบร์
เยลลี่แบร์อันนี้เด็กๆชอบกิน
ค่ะ
เวลาลูกน้ำไปตาม่ร้านสะดวกซื้อนี่ต้องซื้อมากินตลอดเลยเพราะว่าอร่อยแล้วก็น่ารักมากค่ะ
ค่ะใช ใช่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้วิธีการทำคือง่ายใช่ไหมคะ
ง่ายมากค่ะ
ทำยังไงบ้างคะถ้าเป็นไอติม็แบบนี้
ก เอาตัวบล็อกไอติมนะคะมาแล้วก็แกะ
ตัวบล็อกไอติมค่ะ
เยลลี่แบร์ใส่ลงไป
แกะ เยลลี่แบร์ใส่ลงไป
ค่ะแล้วก็เทน้ำสไปซ์ใส่ลงไป
เทน้ำสไปซ์เดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมดู เยลลี่แบร์แบบนี้ เดี๋ยวให้เชฟมนลองทำใส่นี่คือใส่ปริมาณเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ
แล้วแต่เรา
ค่ะ
ชอบสีเหลืองใส่สีเหลืองลงไป สีเขียว
ค่ะ
สีแดงใส่ครบทุกสีเลย
ค่ะ
<laughs> หรือว่าใส่ไปประมาณนี้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือใส่น้ำอัดลม
ค่ะใส่น้ำอัดลมลงไปเลยค่ะ
วันนี้ที่เลือกเป็นน้ำสไปซ์เพราะว่า
เพราะเราอยากให้เห็นตัวของเจลลี่แบร์
อยากให้เห็นตัวของเยลลี่แบร์ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้พอไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
หลังจากนั้นทำยังไงต่อคะ
ได้แล้ว ก็ปิด ตัวครอบนะ
ตัวครอบลงไป
ค่ะ
แบบนี้ค่ะแค่นี้เองค่ะคุณผู้ชมเสร็จแล้ว
นำไปแช่ตู้เย็น
ไอติมสไปซ์เยลลี่แบร์นะคะทั้งน่ารักแล้วก็สดชื่น ไอติมสไปซ์เมื่อกี้ที่ทำไปค่ะ เสร็จไวทันใจมากเลยนี่ <laughs> ไม่ใช่ค่ะอันนี้เตรียมมาให้ดูเป็นแบบนี้นะคะ สีสันน่ารักมากเหมาะกับเด็กๆมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบสไปซ์ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะซึ่งต้องบอกว่าเมนูขนมในวันนี้ที่เชฟมนนำมาแนะนำเนี่ยทั้งไอติมสไปซ์นะคะรวมถึงนี่ค่ะพระเอกของเรานั่นก็คือช็อกบอลข้าวโอ๊ตซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็หาได้ง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อนะคะซึ่งหลายๆคนที่ชวนเพื่อนไปตามงานปาร์ตี้ต่างๆเนี่ยก็ ทำแบบนี้ได้เลยให้เพื่อนๆมาร่วมกันทำมาร่วมกันปั้นก็ถือได้ว่าใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะน่าเสียดายมากเลยที่วันนี้เนี่ยรายการ
ใช่ค่ะ
Room Bakery ของเราเนี่ยหมดเวลาลงแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟมนนะคะที่มาสอนลูกน้ำแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยทำขนมสุดแสนน่ารักขนาดนี้นะคะแล้วก็ครั้งหน้าค่ะรายการของเราเนี่ยจะพากูรูคนไหนแล้วก็มาสอนทำขนมอะไรกันอีกเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ